สวัสดีครับ ผมชื่อกฤชชาญทอมสันครับ เลขประจำตัว 15602 15699 ครับ วันนี้ผมจะมาสรุปเรื่องสิ่งแวดล้อมทางการตลาดครับ สิ่งแวดล้อมทางการตลาดก็แบ่งได้ 2 แบบก็คือ internal ภายในแล้วก็ external ภายนอกนะครับ internal ภายในจะแบ่งเป็น 4PS ก็จะแยกออกมาเป็น product 1 ครับ 2 เป็น price ครับ 3 place แล้วก็ 4 เป็น promotion แล้วก็ internal จะแบ่งเป็นอื่นๆอีกก็เช่น human resource แล้วก็ management นะครับ แล้วก็ money ครับ แล้วก็ etc. อื่นๆนะครับ ส่วนภายนอกก็จะแบ่งเป็น micro แล้วก็ macro นะครับ micro ก็จะแบ่งเป็นผู้ขายปัจจัยทางธุรกิจ แล้วก็ตัวกลางก็จะแบ่งเป็นพ่อค้า 2 นายหน้า 3 ขนส่งครับ แล้วก็จะมีลูกค้าก็จะแบ่งไปเป็นผู้บริโภค ผู้บริโภคอีกก็จะแยกออกมาเป็นส่งต่างประเทศ แล้วก็ reselling เอ้ย reseller นะครับ แล้วก็ end use ส่วน macro ก็จะแบ่งเป็น demographic แล้วก็มี economic แล้วก็แบ่งเป็น political แล้วก็ ecology แล้วก็มีแยกออกมาเป็น social หรือ culture นะครับ แล้วอันสุดท้ายก็จะเป็นเทคโนโลยี แล้ว macro กับไมโครจะมีการแข่งขันที่เหมือนกันก็คือแยกออกมาเป็น 1 ของเหมือนของเหมือน แต่ต่างราคา 2 ของที่ทดแทนกันได้ แล้วก็ 3 อันสุดท้ายก็จะเป็นแข่งขันเพื่อแย่งเงิน ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ